<coughs> นี่ก็เป็นวอยอีกรอบหนึ่งฮะนี่เขาบอกให้ถ่ายก็เลยมาถ่ายให้นิดหน่อยฮะ อันนี้มองอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อมองอย่างเงี้ย ไปเตะคนอื่นเล่นแล้วกัน อ๋อเชียร์ใครต้องตีทำไมเนี่ย โอ้โห กินแอดบานเนี่ย โอ้โหบานเลย บานเลยพวก ครั้งนี้เราสึกว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรฮะ ก็ไม่อยากจะถ่ายด้วยตอนแรก ดูเวลานะฮะ 57นะฮะ แอดไอ้เหี้ยแอดล่างก็ไปหาดิฮะ อะไรนี่เสร็จสิ้นเนี่ย ตก ควายตายไหม สัตว์ตายตายมึงไปใบกูแล้วใช่ไหม สัตว์มึง ไปไหนสัตว์มึงไปไหน มึงไปไหนสัตว์อยู่ไหนอ่ะไอสัตว์มันอยู่ไหนวะ เหี้ยมันไปไหน ตายแล้วโอเคอะ มีอาจจะมีเสียงรบกวนเปิดพัดลมไหม นี่ก็ภาคทั้งที่ไม่สบาย เจ็บคอมากเลย ก็คือวอร์ทั้งป่วยเนี่ย นี่ก็58คงใกล้หมดแล้วล่ะโอ้หิวอีกเอากูเอาเหี้ยเอาไปแล้วโอ้ <coughs> โอ้ย โอ้ยเจ็บคอ โอ้ยเจ็บคอ เชียมาไหม มึงอ้าวแล้วมันเชียอะไรอ่ะ ไอ้ควาย มึงเชี่ยมากับบาทแล้วเชี่ยเชียชิบหายแล้วมึง โอ้มึงโอ้มึง โอ้มึงกูทันวะเฮีย เฮียชิบหายแล้วตาม เชียแหกเร็วเกินอ่ะแต่แม่งเยอะ กันนะ แชมป์ไอ้ดำอะ เฮียระยำเนี่ย 40นะคงไม่มาแล้วมั้งถอดใจ ถ้าเนี่ยก็จะวิ่งมันก็มาทันนะฮะ โอ้ยเหี้ยเชี่ยเชี่ยมาแล้วไงเชี่ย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  เชี่ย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 8 วิ8 วิดำ ดำดำเอาเชี่ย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 พ่อมึง จบ เชี่ยกูได้บ้าแล้วโอ้โหเกือบตายห่า เชี่ยโหสัตว์ อ๋อโอเควอจบแล้วไปรักษาตัวเจ็บ เจ็บหน่อยเอา